ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาต บอกให้สมาชิกนะครับผมที่ขอมานะครับผมวันนี้ก็จะจัดให้นะครับผม ในส่วนของหนังสติ๊กไฮดรอลิกตัวนี้นะครับผมราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่า ที่ผมลงคลิปวันก่อนนะครับผมจะไม่มีแถม red dot ของ Bushnell นะครับผมก็มีลูกค้าสอบถามมาพี่ครับผมอยากได้ ของแถมนะครับของแถมเป็น red dot นะครับแต่ได้ราคาเดิมได้ไหมนะครับผมวันนี้ผมจะมาจัดให้นะครับ โปรโมชั่นห้าตัวนะครับผมจัดให้ห้าตัวนะครับผมย้ำจัดให้ห้าตัวนะครับสินค้าเพิ่งเข้ามานะครับผมวันนี้นะครับผมโอเคนะครับ จากปกตินะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับจะไม่ได้ red dot นะครับ red dot มูลค่าสามร้อยเก้าสิบนะครับผมบางร้านก็ขายแพงกว่านี้นะครับผมโอเคนะครับผมจากปกติไม่แถมนะครับวันนี้แถมเลย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จัดให้ห้าชุดนะครับย้ำจัดให้ห้าชุดไวไวท่านใดที่ไวนะครับผมก็ได้ไปเลยนะครับผมอ่าหมดโปรคือหมดนะครับผมสำหรับอ่าตัวนี้นะครับผม อ่าหนึ่งชุดนะครับก็ประกอบด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้คือมีรางจับนะครับผมคือมีรางจับนะครับ red dot เป็นของ red dot Bushnell นะครับเป็นลักษณะจุดสีแดงนะครับเป็นจุดไข่ปลานะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม อ่าโอเคนะครับ อ่าเห็นไหมครับผม พอจะเห็นกันไหมครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสนะครับผม อ่าโอเคนะครับ อ่าแสงกระทบนะครับแสงกระทบไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ผมจะเอาเอามาที่อ่าในส่วนของไกนะครับผม เป็นลักษณะจุดนะครับผมมีจุดสีเขียวและจุดสีแดงนะครับผม อ่าถ้าไปมุมสีขาวนี่มันไม่ค่อยเห็นนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้นะครับผม ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะชัดนะครับผ่านกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะครับผม อ่าประมาณนี้ อันนี้คือไฟนะครับเป็นลักษณะจุดไฟนะครับผม ไม่ใช่เป็นเส้นกากบาทนะครับเป็นลักษณะจุดนะครับซึ่งมองง่ายนะครับผม ปรับอ่าบนล่างซ้ายขวาได้นะครับผมบนล่างซ้ายขวาปรับได้นะครับล่างยี่สิบมิลนะครับผมแถมไม่ฟรีจับได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม หนึ่งชุดนะครับผมไกนิ่มๆนะครับท่อคู่นะครับเสาคู่นะครับผมด้านบนด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของรอกนะครับผม อ่ะรอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมีตัวยึดนะครับผมตัวยึดมาอย่างดีนะครับผมตัวยึดมาอย่างดีเลยแน่นนะครับไม่มีหลุดนะครับผม อ่ะไซส์ใหญ่ขนาดไหนก็ไม่มีหลุดนะครับในส่วนของปลานะครับผม อันนี้นะครับคือเปิดหน้าร่องปุ๊บอ่ะสไลด์ไปเลยอ่ารอกตัวนี้นะครับสำหรับยิงปลาเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ แกนนะครับเป็นแกนไฮดรอลิกนะครับผมเป็นแกนไฮดรอลิกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับการยืดนะครับผมกดปุ่มนี้ลงมันก็จะยืดนะครับขั้นตอนการจะหดเข้านะครับผมเพื่อจะยิงครั้งต่อไปนะครับก็กดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็มือดันเข้าไปนะครับผมอ่ะแต่เราถ้าผมใช้มือแบบนี้ดันดันดันใช้มือดันแบบนี้ไม่ไปนะครับมันแข็งค่อนข้างที่แข็งนะครับผมเพราะว่าแรงยืดมันค่อนข้างที่แรงนะครับผมสำหรับตัวนี้แรงแล้วก็แม่นมากนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมระยะอ่ะไกลสุดนะครับห้าสิบเมตรก็โดนอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม มันแม่นนะครับผมอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างยางเส้นเดียวนะครับผมกับยางหลายเส้นนะครับยางเส้นเดียวจะแม่นแล้วก็แรงกว่านะครับผมยิ่งเป็นตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับผมเพราะว่าแรงเราบางทีนะครับหนังสติ๊กเข้าไปสไลด์นะครับมันต้องใช้แรงแรงดึงนะครับผมอันนี้ไม่ต้องใช้แรงดึงแรงไฮดรอลิกนะครับผมไฮดรอลิกแรงกว่าแรงดึงแน่นอนนะครับผมแรงมากนะครับผม ปลาไซส์ใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเข้าแน่นอนนะครับผมโอเค สำหรับยางนะครับผมสำหรับยางก็ใช้เป็นสองประเภทนะครับคือหนึ่งยิงลูกดอกสองนะครับเป็นยางตัวนี้นะครับยางใส่ลูกเหล็กแปดมิลนะครับผมสามารถเปลี่ยนใส่ได้นะครับผมโอเคนะครับผมเกรดอย่างดีนะครับผมเกรดอย่างดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผม จากอ่าวันนั้นนะครับไม่ได้แถมนะครับ red dot วันนี้ก็มีลูกค้าเรียกร้องมานะครับผมอยากจะได้ของแถมเป็น red dot บ้างแต่ราคาเดิมได้ไหมวันนี้จัดให้นะครับผมจัดให้ห้าชุดนะครับห้าตัวนะครับผม อ่ะ red dot ลูกดอกสองลูกนะครับอ่ะลูกเหล็กแปดมิลหนึ่งขวดนะครับประแจนะครับชุดซ่อมบำรุงแล้วก็ในส่วนของยางยิงลูกเหล็กแปดมิลหนึ่งเส้นนะครับผม โอเค red dot อย่างดีนะครับ Bushnell นะครับผมโอเคนะครับผมอ่าของได้ครบชุดตามนี้เลยยิงแบบ two in one นะครับผมลูกดอกได้ลูกเหล็กได้นะครับผมลูกแก้วสิบสองมิลลูกดินได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีของแถมครบชุดตามภาพแบบนี้เลย ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับผมแอดมาที่ ไลน์นะครับผม ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับผมก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผมมีรับประกันหลังการขายนะครับหากส่งไปนะครับสินค้าชำรุดสินค้าไม่ครบนะครับก็ส่งสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม โอเค วันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ